สวัสดีครับ Silver to Radiant ครับ และนี่คือวิธีทำให้ผมหลุดจาก rank Silver สู่ rank Radiant ครับ ก็วันนี้ผมจะแบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อนะครับ ก็ใครอยากดูหัวข้อไหนก็ skip ไปดูได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องคอมและ gaming gear นะครับ ก็เรื่องนี้ผมอาจจะไม่ลงลึกมาก เพราะว่ามันอาจจะแบบค่อนข้างลึกแล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น ก็เดี๋ยวขอแนะนำเรื่องคอมก่อน ก็ผมจะแนะนำให้คอมเนี่ย run frame ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือว่ามากขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราอยากเล่นจอเฮิร์ตเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ยิ่งแรงก็ยิ่งดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ gaming gear เนี่ยมันก็จะมีทั้งเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีหูฟัง มีแผ่นรองเมาส์ มีจอ ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเมาส์กับจอเนี่ยสำคัญแบบสุดๆสำคัญมากๆ ส่วนคีย์บอร์ดกับแผ่นรองเมาส์เนี่ยก็จะรองลงมานะครับ ซึ่งก็สำคัญแต่ว่าอาจจะไม่เท่าจอกับเมาส์ครับสองอย่างนี้คือซื้อมาแล้วเห็นผลสุดๆ อย่างสุดท้ายเป็นหูฟัง หูฟังเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงมากก็ได้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องดีมากก็ได้ นอกจากเงินเหลือนะ ก็ทุกวันนี้ผมใช้หูฟัง จี ยี่สิบเจ็ด นะ เป็นหูฟังจากลูกค้าผมนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับใครที่หาหูฟังอยู่ก็ไปคลิกได้นะครับ อันนี้ขอขายของนิดนึง สมมติถ้าเราอยากซื้อเราซื้ออะไรก่อนดี ผมแนะนำให้ซื้อจอก่อนนะ จอแล้วก็เมาส์ แผ่นรองเมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง หูฟังนี่ก็ซื้อก่อนได้ เพราะไม่ต้องซื้อแพงก็ได้ อย่างเช่น จี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ขายของอีกรอบ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะแนะนำคร่าวๆนะครับสำหรับเมาส์เนี่ยก็มีมากหน้าหลายตาแล้ว แต่ว่าผมจะแนะนำเป็น สาม ตัวที่ผมคุ้นหูแล้วก็ผมเคยใช้นะ ก็เป็น Logitech G Pro Superlight สอง นะครับ Razer Viper วี สาม Pro แล้วก็ Lamzu Maya X นะครับ สาม ตัวนี้ค่อนข้างอยู่ในตัวท็อปรุ่นอยู่ช่วงนี้นะครับสำหรับเมาส์ ก็จะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับ แต่ก็ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเลยล่ะ ส่วนเรื่องจอเนี่ยผมไม่แนะนำเป็นแบรนด์ไหนแบบเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าแนะนำเป็นเรื่องสเปคแล้วกัน ถ้าเฮิร์ตซ์จอเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปก็จะดีนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมแนะนำที่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสี่ นิดๆนะครับ ต่อมาที่แผ่นรองเมาส์นะครับสำหรับแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันมีหลายแบรนด์มากๆนะครับ ผมก็คงแนะนำได้ไม่หมด เพราะฉะนั้นก็จะแบบบอกแบรนด์คร่าวๆพวก Logitech Zowie Artisan พวกแบรนด์ดังๆ SteelSeries หรืออะไรเงี้ย มีหลายแบรนด์เลยครับ ก็อันนี้ต้องไปเลือกดูนะครับ ก็ไปดูใน Pro Setting ได้นะครับ ถ้าของอะไรที่เรายังรู้สึกว่าเราเลือกเองไม่ได้เนี่ย ผมแนะนำให้ลองเข้าเว็บ Pro Setting นะครับ คือเว็บนี้จะเป็นเว็บที่แบบบอกว่าพวก Pro Player เนี่ยเขาเล่นแผ่นรองเมาส์อะไร เล่นเมาส์อะไร เล่นคีย์บอร์ดอะไร แล้วก็ sens เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเป็นแบบเหมือนว่าตัวช่วยเลือกอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราเราเลือกเราคิดไม่ออกว่าเราจะซื้อตัวไหนใช่ไหม แต่ว่าเราเห็นคนที่เราชอบเล่นเมาส์เนี้ย เล่นแผ่นรองเมาส์เนี้ย เราก็อยากลองเล่นตามอะไรเงี้ย ก็จะช่วยได้นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมมันมี magnetic เข้ามาเกี่ยวนะค่อนข้างจำเป็นขึ้นมาเยอะมากๆเลยแหละจริงๆแล้ว แต่ว่ามันก็มีหลายแบรนด์มากแล้วตัวผมเองเนี่ยก็ได้ลองมาไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนตัวผมใช้ Wooting อยู่นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรและค่อนข้างดีนะครับ แต่มันอาจจะแพงนิดนึงสำหรับแบบคีย์บอร์ดเออ เพราะว่าตัวอื่นมันก็ไม่ได้แพงขนาดนี้ หูฟังก็แน่นอนครับ จี ยี่สิบเจ็ด ครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้ดีกว่าอะไรมาก แต่ว่าก็แข็งแรงแล้วก็ถูกครับผม ใช้ได้เลยล่ะสำหรับ gaming gear ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมพูดตรงว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า gaming gear แล้วก็คอมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้แบบเต็มประสิทธิภาพ หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของ aim และ movement นะก็เป็นเรื่องการยิงแล้วก็การขยับตัวนะ วิธีหลักๆที่ทำให้เราเก่งด้านนี้ขึ้นก็หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ได้โดยตรงแต่ก็ช่วยเยอะนะครับ คือดู player ที่เก่งๆดู pro player เล่น เวลาเขา stream อะไรเงี้ยก็ดูนะครับ หรือดูแข่งอะไรเงี้ย มันช่วยให้เราได้เห็นลายเดิน ได้เห็นวิธีการ peek ได้เห็นแบบ movement เขาว่าแบบเขาขยับยังไง แล้ว ถ้าเกิดเราดูแล้วเราจำครับ มันจะบางโอกาสเราจะนำไปใช้จริงๆอะไรเงี้ย ก็ทำให้เราพัฒนาได้ด้านนี้นะครับ วิธีต่อไปก็แน่นอนครับว่าฝึกนะครับ ก็วิธีฝึกเนี่ยที่ผมแนะนำจะมี สาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือยิง bot นะครับ โดยวิธียิง bot เนี่ยมีหลายวิธีมากๆแบบ มีเป็นล้านแบบรูปแบบวิธีการฝึกเนี่ย แต่ถ้าไอ้ที่ผมแนะนำก็คือยิงไปเถอะครับ ยิงไปเถอะ คุณจะยิง bot นิ่ง คุณจะ counter strafe ยิง คุณจะฝึกแค่ one tap คุณจะ transfer หรือคุณจะฝึกจากระยะไหนหรือตรงไหน แค่ยิงครับ ถ้ายิงยิ่งเยอะยิ่งเก่งแค่นั้นเอง ยิ่งเรากล้ามเนื้อเราจำมันยิ่งทำให้เรายิงได้ดีขึ้นครับ ก็ อย่างแรกก็คือวิธียิง bot อ่ะอย่างแรกคือยิง bot ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้วิธีการฝึกเดี๋ยวอนาคตผมอาจจะมาทำคลิปให้นะครับ อย่างที่สองครับก็คือยิง deathmatch ครับคืออันนี้ดีมากๆเลย นอกจากที่เราจะได้ยิงอย่างเดียวเนี่ย คือเราได้ยิงกับคนจริงๆ คือมันมีการที่โดนยิงสวนด้วย แล้วก็ได้ map knowledge นะ มันทำให้เรารู้ว่าเวลาเราเล่น rank จริงๆเนี่ย มุมเนี้ยมันได้เปรียบนะ มุมนี้ peek ได้เปรียบ มุมนี้โฮอะไรได้ยิง มันทำให้เราได้รู้มุมต่างๆนะครับใน deathmatch แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับที่ฝึก aim movement ก็คือกด rank ครับ กด rank จริงๆ เมื่อเรารู้สึกว่าเราเข้าที่เข้าทางแล้วเรามีเวลาเราก็เล่น rank ไปครับ มันก็ช่วยทำให้เรานิ่งขึ้น เพราะว่าเราได้เจอสถานการณ์จริง และยิ่งเราเจอไปเยอะๆ เรายิ่งมั่นใจเยอะๆ เรารู้ว่าช็อตนี้ต้องเล่นยังไง เราทำให้เรามั่นใจแล้วเราจะไม่กลัวในการเล่นนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่ายังไม่ค่อย consistent ก็ยิง deathmatch ยิง bot ก็ช่วยได้เยอะครับ ทั้งสองอย่างนี้มันแน่นอนอยู่แล้วว่า aim กับ movement มันต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราเล่น Valo เก่งขึ้นมากๆนะเพราะว่ามันคือเกมยิงปืนอะถ้าเรายิงเก่งขึ้นอะหรือเราหลบเก่งขึ้นอะเราเราต้องเก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมยิงปืนเนาะสำหรับหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของเกมเซนส์ skill แล้วก็ agent นะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่ตัว agent ก่อนสำหรับตัว agent เนี่ยผมหมายถึงว่าการที่เราเล่น agent ได้หลากหลาย หรือการที่เรามี main agent สักตัวหนึ่งเนี่ยผมแนะนำทั้งสองวิธีนะคือถ้าคุณเล่น agent ได้หลากหลายมันก็ดี แต่ว่าสำหรับคนที่ผมรู้สึกว่าสำหรับตอนที่ผมอยู่ rank Diamond หรืออยู่ rank Ascendant อะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่าการที่เรามี main agent หรือ main role ไปเลยมันดีกว่า มันจะทำให้เรามีความถนัดไปเลย แล้วก็เราจะเล่นได้ค่อนข้างมั่นใจมากกว่า เพราะว่าผมว่าการที่เราเล่นได้หลาย role เนี่ยมันก็ดีแต่ว่าใน rank ที่ไม่สูงมากผมว่าเรายังไม่สามารถแบบเล่นได้ดีขนาดนั้นในแบบหลายๆตำแหน่งแล้วกัน เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้เรามี role ที่แบบเราถนัดไปเลย แล้วก็พยายามเล่น role นั้นเยอะๆให้เรารู้ play ว่า role นั้นต้องเล่นยังไงอะไรครับ ก็เหมือนเดิมวิธีพัฒนาของการเล่น agent ก็คือดูเยอะๆดูเยอะเข้าใจเยอะแบบต้องถามบ่อยๆว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ เพื่อเราจะได้รู้ว่าแบบเออเราจะได้เข้าใจตัวละครจริงๆนะครับก็การเข้าใจตัวละคร agent ก็จะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณสามารถเล่นได้ role ก็ก็จะดีครับก็เยี่ยมเลย มีประโยชน์กับทีมมากๆด้วย ต่อไปเป็นเรื่องของ skill นะครับ skill ของตัวละครเนี่ยก็เหมือนเหมือนเดิมดูเยอะๆ line up อะไรพวกนี้มันบางทีมันไม่ได้จำเป็นขนาดแต่มันจะมีอะไรที่จำเป็นอยู่ก็แนะนำให้ดู YouTube หรือว่าดูนักแข่งใช้ที่เท่าที่จำเป็นไม่จำเป็นต้องใช้เยอะมาก แต่ว่ารู้เท่าที่ควรรู้อะไรเงี้ยแบบพังของคร่าวๆ recon คร่าวๆ skill ที่แบบ มันใช้เป็น main ไม่จำเป็นต้องแบบมี line up เวอร์วังอลังการก็ได้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนอันสุดท้าย game sense อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสอนกันได้อย่างเดียวแล้วกัน ต้องเป็นประสบการณ์ล้วนๆแนะนำให้ดูเยอะเล่นเยอะๆอันนี้เล่นเยอะๆนี่สำคัญมากสำหรับ game sense สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ เรื่องของ game sense skill แล้วก็ agent แล้วก็มาถึงหัวข้อที่สี่นะครับ ก็เป็นหัวข้อเรื่องการสื่อสาร แล้วก็ mental health สภาพจิตใจ แล้วก็ mindset นะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็ผมจะได้ไปที่การสื่อสารแล้วกันนะ ก็มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราขึ้น rank ได้ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทำให้ rank เราขยับนะสำหรับเรื่องการสื่อสารเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆทั้งกับเพื่อนร่วมทีมเรา และก็ตัวเราด้วยหนึ่งคือมันทำให้ทีมเราเล่นในทิศทางเดียวกันนะครับ สองคือเพื่อเราจะได้รู้ info เพื่อเราจะเล่นง่ายขึ้นสามคือเราเองก็จะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะแบบสามารถ call เพื่อนหรือสั่งเพื่อนแบบ ประมาณว่าเราอยากได้อะไรตรงไหน มันมีอะไรตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยทุกคนจะเล่นง่ายขึ้นนะครับมันก็ดีมากๆสำหรับการสื่อสาร ทิปสำหรับการสื่อสารนะครับ มันไม่ใช่ทิปด้วยซ้ำแต่มันเป็นทิปอะก็คือเวลาเราสื่อสารนะครับพยายามพูดให้ดีๆ พูดให้น่ารักรักคือ ผมรู้สึกว่าเป็นผมเองนะหรือว่าผมว่าหลายๆคนเลยแหละเวลาเราเล่นเกม Valo เนี่ยถ้าเกิดเราเจอคนไหนน่ารักรักพูดดีๆกับเราเราก็อยากคุยด้วยใช่ไหมแต่กลับกันถ้าเราเจอแบบคนที่พูดไม่ค่อยดีเราก็ไม่อยากคุยด้วยประมาณนี้ครับ เหมือนแบบถ้าเปรียบก็คือสมมติเจอแบบ hello guy เงี้ยผมอาจจะแบบกลัวแล้วไงกลัวกับการสมมติถ้าเจอสาวเสียงขาวจั๊วอย่างเงี้ยใครก็อยากคุยด้วยใช่ปะประมาณนี้ครับก็นั่นแหละพูดน่ารักน่ารักนะขาวขาวๆเข้าไว้ก็จะมีคนอยากคุยด้วยนะครับแนะนำให้พูดกันเยอะนะครับโดยเฉพาะคนขาวๆเอ้ยโทษครับไปที่เรื่อง mental health กับเรื่อง mindset นะครับก็เวลาเล่น rank เนี่ยผมรู้ว่าบางคนเขา try hard นะครับคุณอาจจะเอาใจลงมาเล่นเยอะแต่ว่าบางทีเราพยายาม reset ให้จบในเกมให้ได้แบบอย่าไปคิดมากแบบ เวลาแพ้เกมเนี้ยก็อย่าไปคิดถึงแบบอย่าไปเอาไปลงที่เกมหน้าด้วยอะไรเงี้ยครับพยายาม reset ให้ไวๆแล้วก็เล่นไปต่อ go on ให้ได้นะ move on ให้ไว อย่าทำตัวเหมือนเวลาคิดถึงคนเก่านะครับเลิกคิดถึงเกมเก่าได้แล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันจะทำให้เรายิ่งเล่นแย่ในตาต่อไปด้วยนะครับ แต่ก็เราอาจจะแบบพูดไม่ดีกับเพื่อนตาต่อไป มันทำให้ทุกอย่าง mood ในทีมทุกอย่างมันเสียไปหมดนะครับ ก็ reset ตัวเองให้ได้ไวๆแล้วก็ไม่ต้องคิดมากครับเกมมีแพ้มีชนะ บอกตัวเองคนแรกเลยมึงอะ โทษทีครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการสื่อสารก็นั่นแหละครับพูดเยอะแล้วก็ พูดน้ำเสียงน่ารักน่ารักขาวๆก็จะมีคนอยากคุยด้วยประมาณนี้ครับ ไปทางโรคจิตแล้ว ไปต่อที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องการกด rank หมายถึงแบบการกดทีม การกดโซโล่การกดดูโอแบบไหนดีนะ อย่างแรกคือกดทีมคือกดห้านะ ผมไม่ค่อนข้างไม่แนะนำวิธีนี้แบบไม่แนะนำที่สุดเลยสำหรับการปั่น rank คือหนึ่งคือการกดห้าเนี่ยเราจะเจอ smurf เราจะเจอคนที่เป็นตี้ boost rank เราจะเจอเล่นยากๆตลอดพวกมีแผนอะไรเงี้ยซึ่งการกดห้าเนี่ยไม่เหมาะกับการปั่น rank แต่เหมาะกับการเล่นสนุกแบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยผมจะแนะนำการกดห้าแต่ถ้าเกิดเราอยากปั่น rank การกดห้านี่ไม่ตอบโจทย์ครับนอกจากเราจะ boost rank ด้วยการแบบให้เพื่อนมาดึง rank อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้ดีนะ ต่อไปเป็นการกด duo solo อันนี้จะค่อนข้างแนะนำมากหรือกด trio นะครับถ้า rank ไม่สูงไม่สูงกว่า Immortal ก็กดได้นะ ตั้งแต่ rank Immortal ขึ้นไปมันกดสามคนไม่ได้นะครับ ก็กดสามกดสองกดหนึ่งเนี่ยก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปกดสามเนี่ยผมว่ามันดีสุดเลยเพราะว่าเล่นกับเพื่อนสองคนแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนเยอะ กดสองก็โอเคเพราะว่ามันก็มีเพื่อนเราเล่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรามีคนรู้ใจยังไงก็รู้มือ กดโซโล่ก็อาจจะยากหน่อยแต่ว่าก็ สำหรับคนที่แบบเล่นชิวๆก็กดโซโล่ก็ดีครับแบบฝึกพื้นฐานตัวเองไปเล่นของตัวเองไปอย่างเงี้ยมันก็สนุกเล่นเกมอะเล่นเกมยิงปืนเนาะ แต่ถ้าแนะนำอยากปั่น rank กด duo กด trio ครับ อันนี้ทิปอีกแล้ววิธีเลือกดูโอแล้วก็เพื่อนเพื่อนที่กด rank นะครับ คือมันจะมีเพื่อนหลายประเภทนะคนเราผมจะแบ่งเป็นเพื่อนที่เล่นเกมด้วยแล้วสนุกกับเพื่อนที่เล่นด้วยแล้ว rank ขึ้นครับ ไอ้ที่เล่นด้วยสนุกเนี่ยบางทีมันอาจจะมีวิธีการเล่นที่ไม่ค่อยดีหรือแบบอาจจะแบบมี mindset ที่ไม่ค่อยดีหรือมี aim ที่ไม่ค่อยดีต้องมีสักอย่างที่มันไม่ดีอ่ะมันทำให้เราไม่ rank rank ไม่ขึ้นกับอีกอีกกลุ่มหนึ่งคือมันเล่นดี แต่อาจจะไม่สนุกเท่าเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องเลือกเอาว่าเราอยาก rank ขึ้นเราอยากเล่นสนุกนะครับแต่ก็นะครับก็เลือกดีๆเลือกเพื่อนดีๆครับผม ก็นี่ก็จะจบครับสำหรับการเลือกกด rank นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปไหนหรือว่า aim routine หรืออะไรก็ได้นะครับคอมเมนต์มานะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจและกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบครับบ๊ายบาย
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ยใครเล่น
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยแม่งโปรแม่งแต่ยิงกันสุดนัดแรกเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยอะไรอดรู้ได้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยมึงเก่งจังวะล่ะที่มึงจับมึงจับโกงจังวะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้กดยิงเลย
ไอ้เหี้ยเกมอะไรเนี่ย